สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครัวทิปซี่นะคะ วันนี้จะมาในคลิปวิธีการทำหมูตุ๋นหรือว่าสูตรหมูตุ๋นแบบเร่งด่วน โดยไม่ต้องใช้หม้อแรงดันนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ดูขั้นตอนการทำว่าทำยังไงนะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ เราได้หมูตุ๋นเนื้อนุ่มน่าทานมากนะคะ โดยใช้เวลาไม่มากนะคะ แค่1 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่เราจะต้องใช้ในการทำหมูตุ๋นนะคะ มีส่วนผสมดังนี้นะคะ เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ วันนี้จะใช้น้ำตาลปี๊บแบบเป็นก้อนนะคะ ส่วนอัตราส่วนเดี๋ยวทิพย์จะใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ตามมาด้วยโป๊ยกั๊กนะคะ ตามมาด้วย อบเชยค่ะ ตามมาด้วยกระเทียมจีนนะคะ วันนี้จะใช้แบบกระเทียมจีนหัวใหญ่นะคะ ก็ใช้ประมาณ3หัว ตามมาด้วย ข่าแก่หั่นสไลด์นะคะ ตามมาด้วยพริกไทยเม็ดนะคะ ตามมาด้วย ใบกระวานแห้งนะคะ ตามมาด้วยเก๋ากี้นะคะ ตามมาด้วยเกลือป่นนะคะ ส่วนของซอสนะคะ เราจะใช้ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำหวานสูตร1นะคะ แล้วก็วัตถุดิบหลักของเรานะคะ เราจะใช้ในส่วนของ เนื้อหมูนะคะปกติแล้วในการทำหมูตุ๋นเราจะใช้ในส่วนของคั่วตับหมูนะคะ แต่วันนี้เราไม่มีนะ อยู่ต่างแดนเราหายากนะคะ วันนี้ที่ก็จะใช้ในส่วนของ ไหล่หมูนะคะ ซึ่งเป็นหั่นเป็นชิ้นแบบนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีติดมันเล็กน้อยนะคะ นี่เราก็ใช้แทนได้เช่นกัน หรือว่าจะใช้ในส่วนอื่นก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ เราก็ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็จุดเตาได้เลยนะคะ เราก็จะใส่ อบเชยนะคะ ตามด้วย โป๊ยกั๊กนะคะ กระเทียมจีนค่ะ ข่าแก่นะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ เราจะทำการคั่วในส่วนของเครื่องเทศให้หอมกรุ่นก่อนนะคะ เพราะว่าเวลานำไปตุ๋นจะทำให้ หมูตุ๋นของเราจะมี ความหอม น้ำซุปเขาจะหอมด้วย แล้วก็เข้มข้นด้วยนะคะ เราก็จะคั่วให้เขาประมาณแบบ ไหม้เล็กน้อยนะคะ ให้มีกลิ่นหอม ตอนนี้เราก็ได้คั่วในส่วนของเครื่องเทศมา ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เขาก็จะสีเขาก็จะเข้มนะคะ ไหม้เล็กน้อยนะคะ แบบนี้กลิ่นก็หอมมากนะคะ เราก็จะพักในส่วนของเครื่องเทศเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูขั้นตอนการทำหมูตุ๋นกันนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ เราก็จะเคี่ยวในส่วนของน้ำตาลให้ละลายดีก่อนนะคะ ตอนนี้ไฟก็เริ่มร้อนน้ำตาลก็เริ่มละลายนะคะ เราก็ คนไปเรื่อยๆนะคะ ไฟต้องอ่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำให้น้ำตาลเขา สีเขาจะแบบเข้มแล้วก็ไหม้นะคะ ถ้าใครมี เครื่องอัดแรงดันก็สามารถใช้เครื่องอัดแรงดันนะคะ วันนี้ที่ว่าจะตั้งใจว่าจะใช้นะคะ แต่พอดีว่าวันก่อนได้ทำสตูเนื้อ โดยใช้หม้ออัดแรงดันไปให้คุณแม่ ตอนนี้คุณแม่ยังไม่ได้คืนนะคะ ก็เลย ใช้เป็นหม้อธรรมดาไปก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทิพย์ก็มีเทคนิคนะคะว่าจะตุ๋นยังไงใช้เวลา น้อยนะคะ ในการตุ๋น เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการตุ๋นนะคะ ตุ๋นยังไงให้รวดเร็วเนาะ โอเค ตอนนี้น้ำตาลเราก็เริ่ม ละลายหมดแล้วนะคะ นี่ แล้วก็คนไปเรื่อยๆให้เขาสีเข้มอีกสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้น้ำตาลของเราก็เริ่มเป็นสีเข้มขึ้นแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะ มาปรุงด้วยซอสปรุงรสนะคะ ระวังมือนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเขาร้อนมาก เราจะปิดเตาไว้ก่อนนะคะ เราก็จะใส่ซอสปรุงรสลงไปนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ตามมาด้วย ซอส ซีอิ๊วดำหวานนะคะ เราก็คนลง เราก็จะทำการคนนะคะ น้ำตาลเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เปิดเตาเบาๆนะคะ แล้วก็คนเบาๆ ให้ส่วนผสม และน้ำตาลละลายอีกครั้งนะคะ โอเค ตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่เนื้อหมูของเรานะคะ ลงไปนะคะ เราจะผัดน้ำตาลแล้วก็น้ำซอสนะคะ กับหมูให้เข้ากันก่อน สูตรหมูตุ๋นของเราสูตรนี้ก็จะเข้มข้นนะคะ ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการเร่งไฟ เป็นไฟกลางนะคะ เราจะผัดในส่วนของหมูแล้วก็เครื่องปรุงแล้วก็น้ำตาลให้เข้ากันดีก่อนนะคะโอเค ตอนนี้เราก็รวนหมูมาได้พอประมาณสัก 5 นาทีได้แล้วนะคะ หมูก็ด้านนอกก็เริ่มสุกนะคะ โอเค เราจะทำการหรี่ไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ในส่วนของเครื่องเทศที่เราคั่วเอาไว้นะคะ อบเชยนะคะ ตามด้วยโป๊ยกั๊กนะคะ ตามมาด้วยข่านะคะ ตามมาด้วยกระเทียมนะคะ ตามมาด้วยใบกระวานค่ะ ในส่วนของเม็ดพริกไทยกับเกากี้นะคะ เราจะใช้ใส่ในตะแกรงนะคะ เกากี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการปิดนะคะ อันนี้ทิพย์จะใช้เป็นแบบมีตัวเล็กนะคะ ก็ไม่เป็นไรในส่วนของเครื่องเทศที่เราคั่วใส่ไปในหม้อแบบนั้นได้เลยนะคะ เราก็จะใส่ไว้แบบนี้นะคะ ตามมาด้วยเกลือนะคะ ตามมาด้วยน้ำเปล่านะคะ เราใส่น้ำเปล่าให้พอท่วมหมูนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการคนนะคะ เสียงลูกชายนะคะ เล่น <laughs> แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เอาให้เครื่องเทศนะคะ จมน้ำนะคะ เขาจะได้หอมๆ เสร็จแล้วเราก็เทคนิคในการตุ๋นของทิปนะคะ ทิปจะใส่ช้อน1คันนะคะ เพื่อที่จะให้หมูของเรามีความร้อนไอความร้อนเวลาเราปิดฝาหม้อนะคะ เราจะทำการตุ๋นประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วทีนี้เราก็จะปิดฝาหม้อเอาไว้นะคะ เราจะตุ๋นไฟกลางก่อนนะคะ เรารอให้น้ำเดือด เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ทำการเปิดหม้อนะคะ เราก็จะช้อนในส่วนของฟองไขมันที่ลอยขึ้นมานะคะ เราก็จะช้อนออกให้หมดเลยโอเค เสร็จแล้วเราก็จะทำการคนในส่วนของเครื่องเทศให้จมลงไปในหม้อนะคะ เอาไว้ด้านล่างเลย ช้อนก็ไว้ด้านล่างเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาหม้อนะคะ แล้วเราก็จะตุ๋นไปประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะว่าหมูของเรา โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ตุ๋นหมูของเราครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะนี่เลยค่ะ น้ำหมูตุ๋นของเราก็งวดลงนะคะ นี่ค่ะ สังเกตดูได้เลยว่าหมูนุ่มนะคะ โดยเทคนิคการใช้ช้อนหางช้อนของเราลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ส้อมนะคะ จิ้มดูว่านุ่มดีไหม นี่ค่ะหมูนุ่มนะคะ นี่นะคะ หมูตุ๋นของเรา หมูนุ่มมากนะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ถึงไม่มีหม้อแรงดันนะคะ เราสามารถใช้ช้อนได้เช่นกันนะคะ ดูนะคะ สังเกตดูว่านุ่ม หมูนุ่มจริงๆ นี่ค่ะ แต่ถ้าใครมีเวลาก็สามารถตุ๋นได้อีกสักประมาณ 20 นาทีอีกหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้นุ่มกว่านี้แต่ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ นุ่ม สังเกตดูได้เลยนะคะ หมูนุ่ม นั่นค่ะ โอเค เวลาเราเอาไปทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ น้ำซุปเขาก็จะเข้มข้นนะคะ เวลาเราจะ นำไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวเรา ผสมกับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็น้ำซอสของหมูตุ๋นนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะทำเป็นข้าวหน้าหมูตุ๋นก็ได้นะคะ สามารถราดน้ำซอสของซอสหมูตุ๋นได้เลยนะคะ อร่อยนะคะ เข้มข้น รสชาติเข้มข้นแน่นอนค่ะ หมูตุ๋นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบเทคนิคง่ายๆนะคะ ถ้าใครไม่มีหม้อแรงดันนะคะ เราสามารถใช้หม้อแบบธรรมดาก็ได้นะคะ โดยวิธีเทคนิคการใช้ หางช้อนแค่ 1 คันเท่านั้นนะคะ ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ตุ๋นปิดฝาตุ๋นไฟอ่อนประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็ได้เนื้อ หมูตุ๋นที่นุ่ม เหมือนใช้หม้อแรงดันนะคะ แค่ 1 ชั่วโมงนะคะ วันนี้ติ๊บต้องขอลาไปก่อนนะคะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ